เจ้าว er <laughs> ่าบุหูเลยบรรยากาศในการใส่ปุ๋ยมันสําปะหลังทุกคนแปล๗ท่าป่ะอันนี้ปุ๋ยนึงโอ้ดี๋ยวจะไลใส่จีบินอใส่ลบินใส่น่วงยาเลยบ่บุหูอ่ะ ออกออกลมพัดเว้ยมองมาหน่อยหนโอยโอ้กัเชืยกแรกบุชืนเกินมาเลยกระดาษ

lấy lại, lại oh, hecta yeah. rồi lấy lại, lại. พูดเลยทุกคนไก่สมควรทุกคนทุกคนเห็นปะ อันนี้ก็คือท่านผู้ชมทุกคนแาวส่วนนี่แหละอันนี้ก็แซวให้แาวส่วนนี่แหละอันนี้ก็คือมือบังครับมาจากเบียดนามทุกคน รู้ยรู้ยส่วนนี้ก็คือน้ำยาเนาะทุกคนเนาะ cái bên này cầy có bay không ừ, có, bài, bài. có không có bay không bay bay xong nữa không ba làng u uổng chưa nữa em bay qua bên cây bên kia rồi hả em bay thế đâu mất đúng rồi đúng rồi đúng rồi cái thửa đầu của nó đó, đó. À. <laughs> sao nhìn mịt mịt vậy

สรวยากาศกับรังซีดส่วนให้แต่เมืออีกิีน้อยนะทุกคนเนาะ 哈 <laughs> 哈 ติดหน้าได้สาวต้นแบบในหน้าเนี่ยมากระสีดไปหอดพูนทุกคนแรงเรียงเบลเขาเนาะอะไรอยู่ <c oughs> ขอไปยิืเมือแล้วกันมอง <c oughs> เรา <c oughs> บ้าฝากนึงกับแกตหนึ่งช่วยแถวให้เราบ้างตัวผมไปนึงกับพวกฮันปรโม,มาณนี้ ซีดไหลยี่ว่าไปซีดยู่อันนั้นคุณนะห้อยหอยบังหินบังหิดน่เราไปห้อยหอยบังหินสิบเฮกตาร์คุณนะเจ็ดสิบเจ็ดสิมดหลายพุ้ยอยู่ได้สร็จพุ้ยนึงแต่เฮกตาร์เออซีนโตเอาเพิมกับประมาณได้สิ้ดมดเลยแล้วเนาะเบิรงอันมีส่วนมันหมดเลย nhỏ bên này có nhớ nhỏ nhỏ nè bên này có có dừa nhỏ nhỏ này hạt me hạt me ừ, ngọng thôi không nhai được lấy một tem nhàng noi nưng lớp <laughs> cố nó bị nhàn cục nó nó lốt luôn đấy lốt phọt จ้าง็ถ่ายอีเด๊ะไ่ก็ถ่ายปะเออแม่น่ะนี่สิได้ถ่ายอีกโกนแล้วแล้วก็สิได้ถ่ายแล้วนั่นก็

บฟิตนะว่าินบฟิตเออใครได้สนะอันนี้ก็ตัดมันเนาะทุกคนเนาะตัดมันบบธันแล่วซ้ำลงมาเบื้องอันซีดยากก่อนอุ้หึ่งๆโบราณทุกคน ใส่ซองเดียวว่าัน่ยยาแก๊สหนึ่งแกิโลครับอือ10กิโลต่อพุหนึงเนาะ มันนี่แล้วสุกมันจะค้ำเาได้หนิสิทธิ์อยู่พูนทุกคนสิทส่วนให้แต่เมื่อยกติ๊บน้อยละนี่ ประมาณ10เฮกตาร์ทุกคนดินตอนนี้บริเวณในซีดให้เมิดประมาณ10เฮกตาร์นี่แหละทุกคนแต่เมื่อกี้ติมน้อยกับพาวมาตัดมันอีกคือเก่าทุกคนยันหมดแล้วเพราะว่าไก่ค่ำแล้วเนี่ยตะเบนตกแล้วเนาะยันค่ำลเลยขึ้นมาตัดมันแล้วก็เสียเอามันไปส่งงานเมื่อนี้มาสมบรรยากาศการซีดหยาแล้วก็ มาตัดมันคือเกา่าเฮ้ๆทุกคนมานี่แล้วสิทไปพู้นทุกคนให้เต็เมเ่อกับตีบน้อยแปบวุ้นสิทในทั่วพอดีพุ้ยหนึ่งต่อสิบเฮกตาร์คนสองร้อยลิตร นี่กับอีแม่เก็บมันหลังจากเก็บมันตัดมันยุลุ่มยังน้อยนึงทุกคนยุลุ่มแล้วเราก็สิ่กับอาสำหรับคลิปนี้กับกับขอบใจทุกคนเนะที่เข้ามาติดตามรับโซมซ่องเตมวยกระติบน้อยเนาะมาติดตามรับโซมคลิปของ,ตตงเตมวยกระติบน้อยกับกับขอขอบอกขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามารับโซมเนาะ อาอสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดมักกับภากกดไลค์เนาะถ้าถึกใจกับภากกดแชร์เด้อทุกคนเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ใตเมื่อกับติบน้อยเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กับใจเมื่อกับติบน้อยกับศิริรำลาพาจากทุกคนไปตอนนี้เนาะทุกคนบ๊ายบาย